อย่างอื่นนะครับเขาก็ต้องยินดีที่หมู่มีความรักนะครับแล้วก็แบบว่าให้หมู่ฮักกันโดนๆทั้งสองคนล่ะครับขอให้ชีวิตคู่เขาราบรื่นดีเนาะ
โอเค happy เนาะ
ความเจริญทางมีดีได้
โอ้ ครับผม
ยอดทอง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
โอ้เป็นตะ
เจริญ
ขอให้รักกัน ตลอด และครอบครัวเจริญก้าวหน้ารักกันให้ถือยอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ
โอ้
ไอ้ถือไม้เท้ายอดทอง
ขอให้ พี่เอิง รักกันอยู่กันยาวนาน ตลอดไป ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
เขาหังเขามีเขาอยู่บ้านเขียนยืน
โอ้โหเนาะครับ
อย่าให้กูขึ้นไม่ใหญ่
โอ้
ก็มีความสุขความเจริญ
ครับผม
ทำมาค้าขึ้น
ครับผม
อยู่เป็นถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
โอ้โหเนาะครับเป็น
ก็ขอให้ อยู่กันนานๆแล้วก็สร้างครอบครัวมีลูกมีหลาน สืบสกุลต่อไปครับขอบคุณครับ
โอเคครับ อีกอย่างก่อนครับ
ทาลูกเคยค่ะทาลูกเคยอยากได้ลูกเคยแห้ง
อยากได้ลูกเคยแห้ง <laughs> ว่าเป็นพี่น้อง
แน่เอา 3.5.2 มาบริเวณไป อันนี้นี่อุณหภูมิเท่าไหร่ ฮะ
งานเนาะครับ
บ่สะดวกก็ใส่ข้างไว้ก่อนก็ได้เด้อครับเด้อ
มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะครับ
เอาใส่ข้างไว้
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเมื่อทุกคนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องปลื้มใจเนาะครับปลื้มปิติเนาะครับยินดีแห้งเนาะครับ ที่ได้หลานเขยเนาะครับเป็นอะไรล่ะแม่ไง
ไม่อยากแล้วพ่อไม่เห็นนี่ละเอาไปตี
โอ้
อยากงามแน่ก็ไม่ได้งามอยากขาพ่อเวท
เนาะ ว่าที่เผยหน้าตางามๆเนี่ยก็เลยสิเขียนคิ้วทาปากเลยว่าได้เขียน
ปิดไว้
เขียนงามๆก็สิเขาก็สิให้ปิดไว้ เลยบ่ได้งามอีกย้อนโควิดนะครับ
บ่เห็นความงามดอก
เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับละไอเข้าขาเวลาโดยการถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
สองนามสกุล
โอเคนะครับตอนนี้ว่าได้ครับถ่ายวิดีโออยู่ครับ
หนูมาใส่แล้วหนู ขอบคุณ ใส่ล่ะ
ครับผมครับผม รอครับตากล้องนี่รอครับรอแต่ว่ายังบ่ทันได้ตะไบเนาะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ขณะนี้เพิ่นพร้อมแล้วเตรียมกำลังสิผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็เคลื่อนมาครับ ครับพี่น้องเฮาประเพณีเฮากันตามประเพณีเฮา ครับพี่น้องมาแล้วก็วัดอุณหภูมิ ทางอสมเพิ่นก็ แล้วก็เซ็ตชื่อไว้ ครับช่วงนี้ โยก
ครับ
ครับช่วง บอกให้ในทำพิธีเต้นเต็มที่เลยครับ มวนเต็มที่เลยครับ ทำพิธีนะเงียบแน่เลยครับบัด นั่นเจ้าบ่าวมักมวนมาแล้วอยู่ตัวนี้ ไหนเนาะเจ้าสาวเฮา เจ้าบ่าวเข้ามาแล้ว
ซึ่งเป็น อภัยเจ้าสาวนะครับ แล้วก็ยับมาทางนี้ยับไก่
เอาผูกแขนนะก่อนผูกแขนนะก่อน มาพี่เลยครับมาพี่เลย นี่นะครับประเพณีนะครับ อาจจะแตกต่างครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหม่องอื่นนะครับ
กราบมึก ทุกคน ไหว้พระก่อนเด้อลูกเด้อ ปูชยามะ อะพุทโธ ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
เอาละครับนางเอกหมอลำมาแล้วครับ
สวัสดีครับ นักข่าวจากเชียงราย
วันนี้นะครับถ้าเข้าได้รับเชิญมางานกินดองนะครับ วันนี้ยินดี กับลูกเนาะ อ๋อปลื้มจีเนาะ
แม่เฒ่าป้ายแดง
โอ้โหนะครับ
แม่เฒ่าป้ายแดง
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมอ๋อนะครับสวัสดีครับโอ้ยมาบอกพี่น้องแขกก่อนนะครับ
ตัวนี้ FC เอามาเองครับนี่
<laughs> นี่เนาะครับ พ่อเจ้าสาวนะครับสวัสดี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 ครับนั่นงานนี่เต็มที่
เต็มที่
โอ้ โอ้ เนาะครับ
ผมกับแฟนครับ FC นิตอินทร์ ชาแนล ครับ
อ๋อครับ แน่นอนแน่นอนว่าเป็นลูกหลานทางไหนเนาะครับ
อุทุมพรค่ะ
โอ้อุทุมพรเนาะครับโอ้มีหน้าตาดีเนาะครับคนอุทุมพรหน้าตาดีมาทุกคนเนาะครับ
ตกใจบนเด็ก
อ้าวแล้วนี่เด้ บ่เป็นอุทุมพรนำกันบ่ แน่ว่าแล้วเรานั่งเงียบๆเนาะครับ นี่คือสีอุทุมพรนะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นี่เนาะครับ <laughs> ตบมือเนี่ยตบมือเนี่ย
อย่างอื่นนะครับเขาก็ต้องยินดีที่หมู่มีความรักนะครับแล้วก็แบบว่าให้หมู่ฮักกันโดนๆทั้งสองคนล่ะครับขอให้ชีวิตคู่เขาราบรื่นดีเนาะ
โอเค happy เนาะนะเฮาเนาะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พี่น้องจากบ้านหินเนาะครับมาซอยงานดองเนาะครับ มีหยังอวยพรให้คู่บ่าวสาวเขาเนี่ย
ขอให้รักกันตลอด และครอบครัวเจริญก้าวหน้า รักกันให้ถือยอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณแทนคู่บ่าวสาวนะครับ
แซ่บอย่างเดียวงานเกิน
นี่เนาะครับมาพ่อไอ้น้องสาวอีกคนหนึ่งเนาะครับ หน้าตายังงามคือเก่าอยู่ตัวนี่เนาะอวยพรให้ลูกหลานเขาแน่นี่
อวยพรให้ลูกหลานที่หลัง
ว่ายังไงล่ะคะ
ไว้นี่ ให้ซื้อไม้เท้า
ขอให้เพียงรักกันอยู่กันยาวนานตลอดไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ยังบ่คล่องทีเนาะเนาะเนาะ
มันบ่ทันมีลูกเขย
บ่แมนครับ อันเบียร์แล้วยังบ่ทันถึงเนาะครับ
พันกันเลยได้ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหเป็นจัดใดนี่สบายดีก่อนนี่
สบายดีเจ้า
มาพ่อไอ้คนเชียงใหม่แล้วครับต้องส่งภาษากับเล่าแน่เนาะครับ พุทโธธัมโมสังโฆเนาะนี่เนาะครับ มานำกันแท้ๆมานั่งลี่กินข้าวอยู่คนเดียวนี่เนาะครับ มาสองคนเนาะครับ เบิ่งดีล่ะยังไงเนี่ยเอาอวยพรให้คู่บ่าวสาวกันหน่อยดิเจ้าของช่องนิตอิน ชาแนลก็ไม่เห็นอวยพรเลยอวยพรหน่อยดิ
เขาบ่มีพี่น้องดอกว่า
อ๋อ
เขาเอาพี่น้อง
โอ้โอเคนะครับอวยพรให้ลูกหลานที่เขาแต่งงานแน่
โอ้จะอยู่เลยเขาห่างเขามีเขาอยู่บ้านเขียนยืน
โอ้โหมันได้ปลื้มกันแน่ไปดูเทือได้ใส่อันแต่สุดขาวๆไปจำศีลภาวนาแล้วบ่ได้แซวกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ให้เขามีความสุขความเจริญทางมีดีได้
โอ้ครับผม
ยอดทอง
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
โอ้เป็นตะ
เจริญ
ครับผมครับผมปลื้มอกปลื้มใจแทนครูบ่าวสาวเนาะครับแทนเจ้าภาพเนาะครับ มือนี่เนาะครับ พี่น้องมวลซืนโฮแซวมาแสดงความยินดีกันเต็มเลยครับเห็น
เศร้าไก่
ปลาดุกอยู่นะครับ
ขอเรียกผมเศร้าไก่
โอ้นะครับ
กลางหัวบาด
ไอ้ยังก็ไอ้แม่ครัวเนาะครับมื้อนี้บ่เอาลูกมาตัว
โอ้ยลูกว่า เอาหนูเอ้ยคือเด็กเหรอ
จับเอียนบ่เอิ้นฮอดตากล้องเนาะครับ พากันกินเสยเลยหมดกลุ่มเนาะครับห้องแซวๆอยู่บ่าวสาวเขาเนี่ย
มื้อนี้แต่งงานหลานสาว สิอวยพรว่าจังไดให้เขามีความสุขความเจริญ
ครับผม
ทำมาค้าขึ้น
ครับผม
อยู่เป็นถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
โอ้โหนะครับเป็นนี่ครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
อวยพรให้ลูกหลานเนี่ยเอาผู้ซอย
ครับก็ขอให้ อยู่กันนานๆ แล้วก็สร้างครอบครัวมีลูกมีหลาน สืบสกุลต่อไปครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณเนาะครับ
ใจดีใจเลยหลาน
ครับ ทูเทือมีแต่ให้เราไปตักหญ้าจังซี่เนาะครับ โอ้ยเราเมื่อยจนว่า
ใจสุดๆเลย
โอ้โห เนาะครับมีแต่พูดไหนกับปื้มเนาะครับมื้อนี้เนาะครับ นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีลาบเนาะครับที่ขาดบ่ได้เนาะครับคือเป็นประเพณีเนาะครับที่มีลาบมีโชคมีลาบเนาะครับเอ้า
เมาเราขาวเนาะ
ครับผม
หักกันแห้งๆเด้ออยู่น้ำกันโดนๆจ้า
ครับผม
จนแก่จนเฒ่าเด้อ
ครับผมโอ้ยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ทั่วโลก
พี่น้องทักกันทะลักกลับมาซอยนะครับ เจ๊หน่อยเนาะครับ อวยพรให้ครูบ่าวสาวเขาแน่
บ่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 
เพราะว่าย่านบ่มีผู้เกิดย่านบ่มีหมองเกิดผู้ใดก็บ่าวสาว
ขอให้อยู่กันอายุยืนยาวไม่ยอดไม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เต้าล่าง
นี่นะครับเสียนัดนะครับ จากกันทะลักนะครับกันยังมาซอยงานนะครับเพื่อลูกเพื่อหลานนะครับ ครับผมมีแต่คนกันเองนะครับมาซอยงานกันนี่ครับบ่มีบ้านอื่นนะครับบ่มีซุ้มอื่นนะครับมีแต่ซุ้มเจ้าของนะอนุญาตเขาในครัวนะครับญาติแม่ครัวเสี่ยงกินนะครับ ก็เลยมาถ่ายเบิ่งเนาะครับเราบ่ได้เสี่ยงกินนะครับเราเอาไปให้เขากินหมดแล้วเนาะครับเหลือแต่หอมกับกระเทียมเนาะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ